ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมรู้จักกรดน้ำไหมครับ กรดน้ำนะครับ เขามีประโยชน์และสรรพคุณนะครับ นี่คือต้นรูปร่างของกรดน้ำนะครับ ประโยชน์และสรรพคุณของกรดน้ำนะครับ ก็จะช่วยเรื่องแก้ปวดฟัน ช่วยขับประจำเดือนนะครับ ช่วยขับระดูขาว หรือจะช่วยแก้ฟกช้ำรักษาโรคผิวหนัง หรือจะใช้นำมารักษาแผลสดก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับประโยชน์ของกรดน้ำนะครับ ก็ยังช่วยแก้บิดติดเชื้อนะครับ แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย แก้ลำไส้อักเสบขับลมนะครับ โอ้โห ประโยชน์เยอะแยะของเขามากมายเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเคยเห็นที่ไหนบ้างหรือเปล่านะครับ นี่คือ รูปร่างหน้าตาของกรดน้ำนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นที่ไหนก็ ลองเก็บไว้ดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เนี่ยนะครับผม มาแนะนำความรู้ดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรไทยของเรานะครับ ถ้าท่านผู้ชมเจอก็ลองเก็บไว้นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของสมุนไพร ไทยบ้านเรานะครับผมเนี่ยนะครับ กรดน้ำนะครับ